วันนี้เรามาที่ร้านนกที่ตื่นเช้านะครับ พอมาถึงแล้วคิวเยอะครับ ได้นั่งรอข้างนอกก่อน อันนี้ก็คือได้คิวแล้วนะครับ น้องก็เชิญเข้ามานั่งครับผม ถัดไปเราก็ไปตักอาหารกันครับ นี่เขาก็จะมีผักสดให้นะครับ แล้วก็มีจานชามให้นะครับ ซอสอยู่ตรงนี้นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็หยิบถาดขึ้นมา หยิบขนมจีบนะครับในตู้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมไป 10 โมงกว่าๆนะครับ ซึ่งแบบจะใกล้หมดแล้ว ผมสั่งชุดกาแฟมานะครับ มีหมั่นโถนะครับ กาแฟแล้วก็ไข่ลวก ราคาไม่แรงนะ บอกเลยนะครับ ได้ทุกคนและก็ทางร้านบริการดีมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เอาใจใส่ทุกอย่าง ซึ่งที่นึ่งนะครับ เขาก็วางเรียงจัดสะอาดสะอาดนะครับ ตอนเขานึ่งนะครับก็ป้องกันอย่างดีนะครับ และความร้อนควันพุ่งๆขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีการจับเวลากันอย่างเบ็ดเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือเตรียมการที่จะเสิร์ฟลูกค้าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราสั่งมานะครับ เราก็จะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะครับ ที่ข้ามขั้นตอนไปก็อยากให้เห็นว่าเขาเอาไปนึ่งนะครับ เราก็ต่อคิวแบบนี้แต่ไม่นานนะ อันนี้ก็คือประมาณแบบ 10 นาที เราก็ได้ติ่มซำร้อนๆแล้ว ผมสั่งมาแบบอยู่ประมาณ 10 ถาดนะครับ ซึ่งแบบเช็คบิลมาราคาแบบ 400 บวกๆนิดนึงนะครับ ไม่แรงเลยนะครับ นี่ร้านนกที่ตื่นเช้านะครับ จะอยู่ที่นครปฐมนะ สามารถ search Google ได้เลยนะครับว่าร้านนกที่ตื่นเช้านะครับนครปฐมมีร้านเดียวนี่ อันนี้ผมสั่งมาน่ากินไหมล่ะ อันนี้คือเริ่มต้นที่ 29 บาทนะ ซี่โครงหมูก็ประมาณแบบไม่แรงมากนะครับ แต่อร่อยอร่อยนะครับ สุดท้ายก็อยากฝากร้านนี้ด้วยนะ ผมว่าของดีจังหวัดนครปฐมไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ขับรถไปประมาณ 30 นาทีเองเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะ